ทักษิณชินวัตรและกองทัพรัฐบาลทหารเมียนมามีความสัมพันธ์กันมากแค่ไหน ทำไมนายทักษิณนั้นถึงกระโดดมาเป็นตัวกลางในการแก้ปัญหาวิกฤตการณ์ในเมียนมา พาคุณผู้ชมไปย้อนดูข้อมูลในอดีตที่น่าสนใจกันค่ะ เริ่มตั้งแต่ในช่วงของพลเอกอาวุโสตานฉวยนะคะ ที่นายทักษิณนั้นดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรี และมีความสนใจในกิจการประเทศเพื่อนบ้านเป็นพิเศษค่ะ เขาได้มีโครงการให้ความช่วยเหลือเศรษฐกิจประเทศเพื่อนบ้าน ภายใต้แนวคิดว่าถ้าเพื่อนบ้านมีการพัฒนาที่ดีก็จะไม่รบราฆ่าฟันกัน แล้วก็เป็นที่มาของแนวคิดความตกลง แอคแม็ก ค่ะ ที่มีโครงการย่อยๆให้กู้เงินดอกเบี้ยต่ำกว่าต้นทุน กลายเป็นคดีความอย่าง Exim Bank นอกจากการให้การสนับสนุนด้านนโยบายแล้วนะคะ ก็มีความสัมพันธ์ส่วนตัวด้วยเช่นกันค่ะ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะ หรือว่าหลังรัฐประหารที่ในตอนนั้น นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร น้องสาวเป็นนายกรัฐมนตรีนายทักษิณนะคะ ได้เคยโพสต์ เฟซบุ๊ก ส่วนตัวว่าได้เข้าไปยังบ้านพักรับรองในเมืองบันดาเลนะคะ แล้วก็เข้าไปเยี่ยมมินอองไลน์ที่ในตอนนั้นเป็นผู้บัญชาการทหารบก แล้วก็เป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุด โดยระบุว่าเข้าไปเยี่ยมในฐานะคนรู้จักส่วนตัวค่ะ ซึ่งก็มีการวิเคราะห์กันนะคะว่าเป็นการเข้าไปใช้ความสัมพันธ์ที่มีกับรัฐบาลทหารเมียนมาในโครงการท่าเรือน้ำลึกทวาย แล้วก็เป็นโครงการในยุคของยิ่งลักษณ์ชินวัตรที่มินอองไลน์นั้นยังไม่มีท่าทีที่สนใจค่ะ แม้จะมีความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างดีกับกองทัพรัฐบาลทหารเมียนมานะคะ แล้วก็ได้คุยกับฝ่ายต่อต้านบางส่วน แต่ก็ถูกมองว่าทักษิณนั้นตอนนี้ยังไม่มีสถานะอะไรที่จะเจรจาได้ เพราะว่าไม่มีตำแหน่งทางการเมืองในไทยรวมถึงอาเซียน รวมถึงจะทำให้ฝ่ายและกลุ่มต่างๆเชื่อใจได้มากน้อยแค่ไหน ต่างจากประเทศจีนนะคะ ที่มีทั้งอำนาจแล้วก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับทั้งสามฝ่ายในเมียนมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นกองทัพรัฐบาลทหารเมียนมา รวมถึงกองกำลังชาติพันธุ์ แล้วก็รัฐบาลเอกภาพแห่งชาติหรือว่า เอ็น ยู จี ที่จีนนั้นสามารถที่จะควบคุมแล้วก็ทำความตกลงกันได้ค่ะ